ครับนี่ร้าน Shop2car เสนอตัวนี้คือกล่องสำหรับ delay นะครับไม่ใช่รีเลย์กล่องให้หน่วงเวลานั่นเองง่ายๆก็คือจะเหมือนกับตัวของ กาแล็กนะครับคือตัวเนี้ยที่มีคนเถียงว่ามันเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยถ้าหน้าตาอย่างเงี้ยไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะครับของจีนครับจีนแท้ๆเลยเพราะฉะนั้นไฟมันอาจจะขาดไวหรือว่าการดับมันก็จะไม่เหมือนกับของญี่ปุ่นนะครับไฟมันจะติดคนละแบบกันถ้าของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะต่อกับ ACC พอเวลาดับปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ทำการหน่วงเวลาก่อนแล้วดับแต่ของเราเนี่ย มันก็หน่วงเวลาได้นะครับแต่ผมทำให้มันกระพริบนิดนึงจะได้รู้ว่าตอนนี้มันดับเครื่องแล้วหรือปลดจากระบบ การจ่ายไฟของมันแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้มันก็สมมุติว่าเราออนกุญแจนะครับหรือจะต่อกับไฟหรี่ก็ได้นะครับกล่องนี้ก็มีแยกขายนะครับกล่องถ้าใครมีชุดนี้แล้วคือมันจะทำให้คือตัวนี้ไม่ต้องรับโหลดเยอะนะครับก็ปกติตัวนี้มันจะสว่างมากเลย แล้วก็จะทำให้กินไฟเสร็จไม่พอคือ LED ข้างในมันจะร้อนนะครับแต่ของเราเนี่ยกล่องเรานอกจากเป็น ระบบ ที่ delay ลงมาคือหน่วงเวลานะครับเป็นระบบหน่วงเวลาแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยให้ตัวนี้ยืดอายุออกไปอีกแต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่พังนะครับเพราะว่าชุดเนี้ยมันจะไม่ทนเหมือนของพวกกาแล็กอยู่แล้วถ้าหน้าตาอย่างนี้นะไม่ได้ผลิตในญี่ปุ่นหรอกนะถ้าเป็นหน้าตาอย่างนี้นะแต่มันก็สวยงามดีเพียงแต่ว่ามันไม่ทนเท่าของกาแล็กใส่กล่องนี้ช่วยทนขึ้นแต่ไม่ได้ว่า ทนเท่ากาแล็กแต่ว่ามันก็ ช่วยให้การทำงานนั้นเหมือนของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ กล่องนี้ก็ช่วยการทำงานให้เหมือนกับของญี่ปุ่น เนี่ยเปิดอยู่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไฟติดตลอดนะครับถ้าเปิดอยู่เป็นลักษณะนี้ ทีนี้ถ้า ACC ออกหรือไฟหรี่ออกนะครับก็คือปิดไฟหรี่หรือรถมันอยู่ในที่ คือเป็นตอนกลางวันแต่ไฟหรี่ไม่ติดนะครับแต่อยู่ในที่มืดในตรงคอนโซลเนี่ยมันจะมืดใช่ไหมเรามองไม่เห็นปุ่ม เพราะว่าไฟมันจะดับไปแล้วตามไฟหรี่หรือการดับเครื่องยนต์นะครับแต่ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราปิดไฟหรี่หรือปิด ACC นะครับอันนี้เลือกสายได้แล้วจะต่อปุ๊บมันจะกระพริบอีกสักประมาณ1นาทีเราก็สามารถจะทำการเปิดคอนโซลหรือเปิดไอตัวฝาถังน้ำมันเพื่อจะให้เด็กปั๊มเติมน้ำมันได้นะครับ มันคือจะหน่วงเวลานอกจากหน่วงเวลาก็คือมันจะ drop แสงด้วย ลดกระแสที่จะใช้ในสำหรับปุ่มนี้เพื่อให้มันยืดอายุตัวปุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า ถ้าไม่มีการใส่กล่องตัวนี้แสงมันจะจ้ามากมันจะกินกระแสสูงมากนะครับ อันนี้ก็จะประมาณ1นาทีเนาะอันนี้ก็จะไม่ได้จับเวลานานขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพอหน่วงเวลาเสร็จมันก็จะดับไปเลยนะครับ เวลาผ่านไป1นาทีปุ๊บมันก็ดับก็คือใน1นาทีเนี่ยมันก็เพียงพอสำหรับเราในการเปิดแล้วแต่ถ้าใครอยากได้นานกว่านั้น หน่วงเวลานานกว่านั้นคือปิดทุกอย่างแล้วหน่วงเวลานานกว่านั้นเนี่ยก็สามารถบอกเราได้แต่อันนี้คือเราหน่วงเวลาแค่พอเปิดได้แล้วก็ดับเพื่อให้ไม่กินกระแสนะครับ แค่นั้นเองนะครับกล่องก็คือทำงานให้เหมือนกับของญี่ปุ่นเมื่อกี้เพิ่มเข้าไปเนี่ย การทำงานทุกอย่างก็จะเหมือนของญี่ปุ่นแหละนะครับ เหมือนช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวชุดนี้นะครับ บางคนต้องใส่ใน Alphard Vellfire ก็คือมันไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพมันก็จะ drop ลงนะครับ โอเคถ้าของญี่ปุ่นเนี่ยคือหน้าตาเนี่ยจะเป็นอีกแบบถ้าของญี่ปุ่นเดี๋ยวผมโชว์ไว้ที่มุมของคลิปนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย ถามว่ามันทนไหมก็คือถ้าเราต่อเป็นนะถ้าช่างก็ต่อเป็นแล้วก็มีวงจร drop วงจรอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็ช่วยได้อย่างเราเนี่ยมันจะมีวงจร delay หน่วงเวลานะครับก็สามารถช่วยตรงนี้ได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราทดสอบแสงนะครับว่าที่บอกว่า ถ้าใส่กล่องเรานั้น แสงมันจะไม่แยงตานะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับว่าคือตัวขวาเนี่ยผมจะจำลองให้ดูว่า อันนี้คือไม่ได้ผ่านกล่องครับตัวนี้ผ่านกล่องนะครับ ถ้าไม่ผ่านกล่องเนี่ย คือในกล้องมันอาจจะไม่เห็นแสงจ้านะครับแสงมันจะจ้ากว่าครับแสงจ้ากว่าถ้าดูจาก center เนี่ย แสงมันจะแรงกว่าเยอะเลยทีนี้ ในกรณีที่ดับเครื่องหรือปิดไฟหรี่นะครับ ถ้าเป็นตัวขวานี่ไม่ผ่านกล่องนะครับตัวขวานี่ไม่ผ่านกล่อง มันก็จะดับเลยนะครับถ้าตัวซ้ายเนี่ยก็จะหน่วงเวลานิดนึงนะครับ หน่วงเวลาแล้วก็กะพริบนะตัวขวานี่ไม่ผ่านกล่องนะครับ พอเราปลดออกนะครับ มันจะกระพริบอย่างนี้ คือหน่วงเวลานิดนึงนะครับ แล้วถ้าเปิดปิดเปิดปิดเนี่ย ผมไม่ได้ให้มันนับใหม่นะครับเปิดปิดเปิดปิดก็คือ มันจะนับต่อจากเดิมนะครับคือเล่นมันอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่มาวนลูปซ้ำนะครับ มันก็จะกระพริบอย่างนี้อยู่จนกว่าเราจะไปเปิดหรือปิดมันอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้เราสามารถเปิดได้อันนี้คือกรณีปิดกุญแจไปแล้วนะครับมันก็จะหน่วงเวลาอยู่นะครับ สักพักหนึ่งแล้วมันก็จะดับนะครับ จะต่างกับตัวนี้คือดับปุ๊บก็คลำหา ที่เปิดไม่เจอเลยเห็นไหมมันก็ไม่สะดวกญี่ปุ่นเขาจะคิดมาดีนะเขาจะคิดมาดีเขาจะมีกล่อง control อะไรอย่างนี้อันนี้ตัวนี้เราก็ทำแบบ ให้เหมือนของญี่ปุ่นไปเลยนะครับ กระดับเรียบร้อยประมาณ1นาทีนะครับ